ยามาฮ่าสินธานีสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเทคโนโลยี Y-Connect ในรถรุ่นใหม่ล่าสุด All New Yamaha NMAX 155cc และ All New Yamaha Aerox 155cc ที่มาพร้อมกับ Y-Connect ทั้ง 8 ฟังก์ชันครับ เรือนไมล์ดิจิตอลแบบ LED ไฟหน้า Full LED ไฟท้าย LED ที่เก็บของใหญ่ขนาด 25 ลิตร ถังน้ำมันขนาด 5.5 ลิตร ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ และช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ระบบเบรก ABS ยางหลังขนาดใหญ่ 140 มิลลิเมตร ล้อแม็ก 14 นิ้ว ระบบกันสั่นสะเทือนหลังแบบซับแทงค์ เครื่องยนต์ Blue Core 155cc และระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ VVA ไฟหน้า Full LED ไฟท้าย Full LED ระบบ Traction Control ป้องกันล้อสะบัด ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ดิจิตอลมิเตอร์สไตล์สปอร์ต พร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดที่แฮนด์ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop and Start System ถังน้ำมันขนาดใหญ่ 7.1 ลิตร และช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ โช้คอัพปรับระดับได้ถึง 2 ระดับ ระบบเบรก ABS และอันสุดท้ายการเชื่อมต่อ Y-Connect
1. แจ้งสถานะน้ำมันเครื่องและแบตเตอรี่ 2. แจ้งเตือนเครื่องยนต์ผิดปกติ 3. แจ้งตำแหน่งจอดรถดับเครื่องยนต์ครั้งล่าสุด 4. แจ้งเตือนการสื่อสาร 5. ตรวจสอบการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง 6. จัดลำดับการขับขี่ 7. แสดงกราฟิกมาตราวัดสองสไตล์ และ 8. ช่องทางการติดต่อสอบถามกับทางยามาฮ่าผ่านแอปพลิเคชัน Y-Connect
ทีนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณน็อตครับ คุณน็อตเป็นเจ้าของรถ YAMAHA Aerox Y Connect คันนี้นะครับผม วันนี้เราจะมาสอบถามความรู้สึกหลังจากขับขี่ไปตลอด1เดือนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผม รถ เป็นรถคันใหญ่อะครับแต่ขับแล้วรู้สึก มันมือมันแบบ
คล่องแคล่ว
คล่องแคล่วครับแรงบิดตอบสนองได้ดีมากครับ
ครับผม
ประหยัดน้ำมันด้วยครับ
สำหรับ ครับผมสำหรับฟังก์ชัน Y Connect เนี่ยรับรองว่า มีอะไรที่แบบหรูหราหวือหวาแบบแตกต่างจากคันอื่นครับ
ก็ คือที่ซื้อเนี่ย ตอนแรกก็ตัดสินใจยากนะครับ ว่าจะเอาอะไรดี แต่พอมี Y Connect เนี่ยคือยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นก็ไม่มีครับ ก็เลยต้อง อยากลองของใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆครับ
สุดยอดมากครับ ที่เหลือก็อยากมีอะไรฝาก บอกเพื่อนๆบ้างครับผม
ครับ ผู้นำออโตเมติกต้องยามาฮ่าครับ
โอ้สุดยอดครับ
สามารถเลือกชมและเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าได้ที่สินธานีทุกสาขา และตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณครับ